จับปลาสู่บักรถบ่ได้เนี่ยว่ะ
เอาตัวใหญ่ของมัน
บักรถมาจับผู้ปลาปลาเขาจะไม่ได้กั้มขึ้นเธอสองก็มี
ทำ
อยู่นำ
ล็อกข้อมันอยู่
เคยมาเอาปลาดุกในแหว่ไงเลย
บ่ปลาดุกในไป
นานถ่ายรูป
ถ่ายวิดีโออยู่
วานแจ้น่ะ
อ๋อได้ครับ โอ้บ่ไปกวนเลย
กวนนะมาเกี่ยว
เขาจะวานแหไปนั่นไปกวนลงนั่น
นี่เลยเดียวนี่
เห็นเล่นยังกัน
มือมันจากรอบมันมัดดีหมดแล้ว
เอออยากมันรู้ลง
มันเกี่ยวนะ
ยัดใส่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 ดูว่ากับโยกขึ้นมันมีประตู
เออ
ว่ามือเหรอวะ
บ่มีเหมือนน้ำแหเนี่ยดินแก้วอยู่
เบิดหลอกแหกับบ่มีมัดขึ้นมา
ว่าคือหมานแท้ ก็จับได้ดีแท้
โอ้ปลาดุก
ปลามันหลาย
เอาออกง่าย
มันแก้นี่เลย
พันไหม
เย้เขาอ่ะ
มันพัน
นี่ทำมาแก้นี่ทำนี่แก้
นั่นแหละมันแก้วตก
แก้นี่นี่
เด้ได้นี่หน่อยก็คุยจะของเห็นไหม
จักคุยใหญ่ขนาดมันบอกกระบวนคุย
ปล่อยให้มันเหมือน ก็ได้ปล่อยมันเหมือน
กระบวนคุย
อายุบ่ปลาดุกตัวนี้
โอ้ยปลาบ่
บ่เก่งกันมาเจ๊โต
เดี๋ยว
อาเจ๊กยังมันได้มา
นอนไปเฮือน
นอนมา
ขนาดนอนไปเฮือนยังมาหาสิ
โอ้นี่
เกิดเป็นลูกปลาคอยังตัวใหญ่อยู่เด้อปลานี่ตั้มอยู่ นั่น
ไปทางตก นี่แม่นี่เจ๊นี่แม่
เอาลูก
ต่อนะ
เพิ่มได้
ไม่อยากจับว่ะ
เอาต้นนี้กลัวกุ้ง
โอ้ได้ผลใหญ่
เอ้ามีแต่ปลาดุกเว้ย
ปลาดุก
เลยซะเลยซะ หาเลยตัวใหญ่นี่
บ่ต้องเลยลงนั่งอยู่น้ำแหแต้วอยู่นี่ต้นนี้อ้วน
โอ้ตัวนี้นะ งมเอาตัวนี้
โอ้กันได้รุ่นนี้นะ
สองตัว
ดุกมันคือ
ไม่ว่าปลา
ลาบเบิดแล้วนี่
กันได้รุ่นนี้บ่ลืมบ่คุ้นไหนนี่
รุ่นนี้นะ
รุ่น
ต้องงมเอานี่บอกให้ว่า นางกำมันพันได้
ปลายังแต้วอยู่เลยน้ำแหนี่
มันจุกมาถึงนี่มันลมมันลึก
บ่กะแหห่างอยู่เดี๋ยวสิวานใหม่ดอก มันทำอยู่แต้วปลาอยู่
ที่ไหนโอ้ไข่
กำถึงนี่ พ่อกระเทศ
เดี๋ยวไม่ได้นั้นเมื่อวานแก่ อุ้ย เมื่อวานอยู่ในสุด โอ้ย
คนน้อยปลาดุก
ไม่ต้องไปเสีย อย่าไปเลี้ยงมันเถอะ
เลิกบ่กันเลิกสิ โน่นให้นั่นให้น้องไฟมันเก็บ เออ อุ้ยตัวใหญ่ปั๊ม
มันอยู่บ่
ปลาไหนบางหนึ่งไงเติบอยู่
ปลาดุกมันปูขึ้นจากที่ต้ม
บ่ตัวใหญ่ไหม